เหรียญ 25 สตางค์เนื้อทองเหลืองมีราคา 4,000 ถึง 10,000 บาท เป็นแบบไหนตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปดูในคลิปได้เลยนะครับไป หนึ่งก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ สวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าพระเครื่องเก่าธนบัตรเก่า ถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมก็มาพูดในมุมของนักสะสมนะครับ และเหรียญที่ผมซื้อมา ผมก็เอามาทำคลิปรีวิวนะครับผมมันก็ต้องมีผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ขอร้องนะครับผมขอกราบงามๆเลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ พี่มันจบมันง่ายนิดเดียวนะครับ เราจะได้ไม่ต่อล้อต่อเถียงกันพอพี่ด่าผมมาผมก็คอมเมนต์ไปตอบพี่มันก็ต้องเถียงกันไปเถียงกันมา มันก็เสียความรู้สึกกันนะครับผม ใช่ไหมฮะโอเคนะครับผมประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครอยากจะคอมเมนต์ด่าก็ขอเบอร์โทรผมเลย ผมให้ส่วนตัวเลยอะมาด่าแบบซึ่งๆหน้าเลย อย่างนั้นเขาเรียกว่าลูกผู้ชายนะครับผมประมาณนี้นะฮะโอเคนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะฮะโอเคนะครับผมเอาเป็นว่าใครที่คอมเมนต์เข้ามาด่าเนี่ย เอาเบอร์โทรผมไปไหมผมให้เบอร์โทรเลยนะครับผมถ้าคอมเมนต์นั่นเลงคีย์บอร์ดเขาไม่ใช่ลูกผู้ชายนะครับผมโอเคนะครับ จบนะครับผม แบบนั้นเขาไม่ได้เรียกว่า ลูกผู้ชายเขาเรียกว่าเกรียนคีย์บอร์ดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป ดูว่าเหรียญ 25 สตางค์5เหรียญ5พศนี้ 10,000 ถึง 50,000 บาท 20,000 ถึง 50,000 บาท โอ้โห มันมีหลายราคามากเลยนะครับ ว่าจะจริงไหมนะครับผม เป็นแบบไหนตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปดูได้เลยนะครับ ไป เริ่มต้นที่เหรียญปี 36 นะครับผม ฟังคลิปให้จบดูไปเรื่อยๆนะครับถ้าไม่อยากดูก็เลื่อนผ่านนะครับผมไม่ใช่ด่าชาวบ้านเห็นแค่ปกคลิปแล้วก็ด่าชาวบ้านนะครับผม เหรียญปี 36 แบบนี้ใช่ไหมฮะ แบบนี้เก็บสะสมได้นะครับ ยังไม่มีราคานะครับผม โอเคนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยนะครับผม ก็มันไม่มีราคาจะพูดผิดตรงไหนนะครับผมอยากรู้มากเลยนะฮะก็เหรียญที่มันไม่มีราคาจะให้มันนะทุกคนเอาเป็นว่าก็36
โอเคไปมีรา
37 38 39 40นี่ทั้งหมดนี้ยังไม่มีราคานะครับผมก็มีแค่2ปีพศนะครับผม42 44 2ปีนี้นะครับถึงจะขายได้นะครับผม ก็ผมไม่มีจะเอาตัวมีแต่ขึ้นภาพให้ดูอย่างเดียวของจริงมันไม่มีเพราะซื้อไม่ไหวไงครับประมาณนั้นนะครับผมเป็นมือใหม่ผมไม่กล้าแตะแล้วครับหลักพันหลักหมื่นนะครับผม โอเคนะครับก็ที่ผมพูดมาทั้งหมดก็ไม่ต้องเชื่อผมนะครับพยายามไปดูหลายๆช่องหน่อยนะครับผมแนะนำนะครับผมไม่จำเป็นต้องมาดูช่องผมช่องเดียวนะฮะ เราก็ต้องเปิดใจให้กว้างนะครับผมไปดูหลายๆช่องไปศึกษาหลายๆช่องดูเพื่อความบันเทิงไว้ก็ได้อย่าไปอคติเลยนะครับผมไปดูช่องไหนๆก็แล้วแต่นะครับผม ต่อให้มีอาจารย์ไม่มีอาจารย์คนที่มีพูดผิดบ้างถูกบ้างเราก็เข้าไปแนะนำไปบอกไปสอนหลายๆคนนะครับแม้กระทั่งตัวผมด้วยนะฮะ ไม่ใช่ว่าไปด่าจ้องจะด่าอย่างเดียวเลยนะครับผมบางคนเขาก็มีตัวตนอยู่จริงนะครับไม่ใช่ AI ปั่นยอดวิวนะครับผมประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเหรียญกันต่อเลยนะครับไป นะครับทุกคนเอาเป็นว่าผมพูดมาทั้งหมดก็อย่าเชื่อนะครับไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้นะครับผมจะได้ไม่เสียความรู้สึกกันนะครับผมจะได้เข้ามาดูและไม่เคืองต่อกันนะฮะเอาเป็นว่าเหรียญ25 สตางค์ที่ขายได้มีแค่2ปีเท่านั้นแหละฮะ42และ44นะครับผม แล้วปีอื่นขายได้ไหมก็ทั่วไปนะครับผมราคาปกติทั่วไปนะฮะแต่ว่าเก็บสะสมไว้ได้นะครับอนาคตไม่แน่นะครับผมประมาณนั้นนะครับ เราไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับผมเอาเป็นว่าอนาคตก็ไม่แน่นะครับผมก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ส่วนผมทำให้ใครหลายๆคนไม่ถูกใจหรือไม่พอใจหรือว่าคำพูดของผมอาจจะ ไม่ดีบ้างผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ผมก็เป็นมือใหม่ อยู่นะครับผมก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะฮะตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้พูดเก่งทุกเรื่องนะครับผมมือใหม่จะมาพูดเก่งแบบ ก็ตอแหลไม่เป็นนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าตอแหลก็คือมีอยู่แค่คำเดียวนะครับรับซื้อหลักหมื่นหลักแสนต้องมีแบบนี้นะแบบนู้นนะรับซื้อหลักหมื่นหลักแสนก็เขาก็พูดแค่นั้นจบ อันนั้นคือเขาเรียกว่าตอแหลนะครับผมไอ้แบบนี้พูดผิดบ้างติดติดขัดเขาเรียกว่ายังเป็นมือใหม่อยู่นะครับคนที่เข้าใจเขาก็ดูเขาก็รู้ใช่ไหมฮะ ผมไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายโอเคนะครับผม จบแค่ป.1 ครึ่งเองนะฮะประมาณนั้นนะครับผมไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับผมไม่ถึงป.2 ด้วยนะฮะโอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะก็คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็หากผิดพลาดประการใดตกหล่นอะไรไปก็คอมเมนต์เข้ามาบอกเข้ามาสอนกันได้นะฮะ แต่ใครที่เป็นมือใหม่เหมือนผมเนี่ยเราก็จะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับถ้าชอบแนวนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะฮะทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆมากนะครับที่ให้ เข้ามาให้กำลังใจหลายๆคนมากนะครับผมให้เครดิตทุกคนนะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ